กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอ Game memories นะครับผม แล้ววันนี้ครับกลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งครับผมมาลุยกันเลยดีกว่านะครับ อ้าวยังต้องอ้อไป ลุย โอ้ งดงามครับ นี่เหรอโซแวน สถานที่ที่ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้น โอ้ อุ้ย โอ้ สุดยอด ยินดีต้อนรับสู่ทะเลแห่ง ทะเลแห่งกาลเวลาเนาะ ส่ง AI ส่งโฮโลแกรมมาอีกแล้ว โอ้โห You are the leader of Kronos Empire from the Hollow Time Layer, yes? นายคือ หัวโจกของ ไอ้แก๊งนี้ใช่ไหม ที่มาจาก สถานที่ที่เรียกว่า Hollow Time Layer ใช่ไหม <laughs> ทุเรศมาก ผมแปลทุเรศมาก เป็นโคโนสอีกคนหนึ่งครับ ครับ แล้วเธอก็คือมาโดกะสินะ From their world there หมายถึงพวกเราเหรอ ก็คือนั่นแหละ แล้วเธอก็คือมาโดกะจากโลกของเรานะครับ ยินดีจะได้เจอยินดีได้เจอนะจ๊ะ นายมาได้ไกลจริงๆเลยนะZoom it was for more than exchange ก็คือมาไกลสักขนาดนี้คงไม่ได้มาแค่มาคุยใช่ไหม ถูกต้อง เอาละตอนนี้เทพธิดาแห่งกาลเวลาเอ๋ยคุกเข่าซะแล้วยอมแพ้ คุกเข่าแล้วปักปุ๊บอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่องกันเรื่อง แล้วก็ส่งมอบเทพเอ้ยไม่ใช่ทะเลแห่งกาลเวลาให้ฉัน <laughs> ทะเลแห่งกาลเวลาเมื่อกี้ผมพูดอะไรไปเนี่ย อ่าฮะ แล้วถ้าเกิดฉันไม่ยอมล่ะ Then you and your son will spend eternity locked away in the place <coughs> of ฮะ เลิกจริงเหรอเนี่ย สรุปก็คือเป็น time loop ใช่ไหมเนี่ย ก็คือนั่นแหละ ถ้าเกิดเธอไม่ยอม เธอก็ต้องถูก เธอและลูกชายของเธอถูกขังอยู่ใน คุกแห่งกาลเวลาตลอดกาล ผมก็เลยคิดว่านี่มันคือ time loop ป่ะ Do what you wish, but servant will never be yours. อยากทำอะไรก็ทำโคโรโนสแต่ว่าที่เนี่ยไม่มีทางเป็นของนายหรอก อืม อืม พอยเอ้ย ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อมาเล่นเกมนะเว้ย แต่นี่มันเป็นเกมนะ <coughs> Resistance will only result to death in death ก็คือถ้าเกิดเนี่ย ขัดขืนไปตายเปล่านะเว้ย ประมาณนั้น ของนาย เออ ตะโกนมาเลยตะโกนมาเลย อ่าฮะ เฮ้ย พวกดื้อด้าน เฮ้ย อึดถึกทนอย่างกับแมลงสาบเฮ้ย อาเจ๊ โอ้โห แบบเพลงมาเลย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะฟีเน่เอลโดราโด It must have been quite a journey ครับผมคงเจออะไรมาเยอะเลยนะ เออกว่าจะหาทางมาที่นี่ได้เนี่ยฮะ I still can't believe อ่ะฮะ ไม่อยากเชื่อเลยครับ ว่าเป็นแม่จริงนะฮะI don't think I would ever get ฮะคือไม่อยากเชื่อเลยว่าจะได้เจอแม่อีกนะ อือฮึ ไม่ใช่ความฝันใช่ไหม เพอเจออะไรเนี่ย อ่าฮะเป็นความจริงทั้งหมดนะจ๊ะ เออ แหม ลูกรักฟีเน่ของแม่เออ แม่นี่นะ โอ้โห ภูมิใจ กับเธอทั้งสองจริงๆ คือจะบอกว่าลูกทั้งสองก็ไม่ถูก เพราะว่าเอลโดราโดเป็นแมวอะนะ เออ อืม ก็หวังว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้คงแบบไม่ได้ยากลำบากมากนัก มันก็ไม่ง่ายอะนะ เออ but it was all worth แต่ว่ามัน เออก็ครับ เข้าใจได้อยู่นะว่า เออ ไอการลำบากทั้งหมดมา ตั้งแต่ต้นจนถึงตรงนี้เนี่ยนะ เพื่อมาเจอมาโดกะเนี่ยถือว่าไม่สูญเปล่าเลยจริงๆครับ ไม่สูญเปล่าสำหรับฟีเน่จริงๆ เป็นผมผมก็ยอมนะ เพื่อได้เจอแม่อีกครั้งนี้นี่แบบแน่นอนครับ ลำบากนิดหน่อยๆไม่เป็นปัญหานะ เออ The real the world the road was longer than I had ever imagined, but I finally made it. ครับผม ก็ การเดินทางถนนนี้มันกว้างใหญ่ไพศาลกว่าที่คิดไว้แต่ก็ นะ มาถึงแล้วครับ เออผมมาถึงเส้นชัยแล้วประมาณนั้น อือฮึ อ่าฮะ แค่ต้องขอโทษจริงๆที่แบบว่า ใช้เวลานานไปหน่อยหนึ่งนะ อ่าฮะ You remember me Eden เรียบร้อยได้คุยกับเด็กแล้ว <laughs> เอเดนจำฉันได้ไหม เดี๋ยวก่อนใช่ไหมเนี่ย You remember me Eden คือคุยกับเด็กไม่ใช่เหรอเนี่ย ก็มาโดกะบอกขอบใจนะเอลโด ครับ เม หวานซึ้งจนจับใจจริงๆ คือผมหาคำแดกดันไม่ได้ ผมลืมคำแดกดันภาษาไทยไปเรียบร้อยแล้วครับ ที่แบบว่ามาแดกดันในช่วงเวลาเนี้ย แหม น่าปลาบปลื้มจริง พ่อแม่ได้ แม่ลูกได้เจอกัน Family Reunion ครอบครัวได้พบหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง แต่ว่าฉันพอเละ เลี่ยนว่ะ ทำนองนั้น แกไอ้ mood killer ไอ้ party pooper ไอ้ มาฉันจะหยุดแกเองโครนอสเฮ้ย The ocean of time Eden and Madoka ฮะ all of them are under our protection นี่ พูดเหมือนตัวเอง มีอำนาจ แต่นั่นแหละกลับมานี่ดีกว่า ก็นั่นแหละนะทะเลแห่งกาลเวลา เอเดนและมาโดกะมันอยู่ภายใต้การคุ้มครองของฉันเว้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะทำไมมัน หยุดชาร์จแล้วก็ชาร์จแล้วก็หยุดชาร์จอะไรเนี่ย อ่าฮะ โอเค กลับมาตรงนี้ดีกว่า ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้วก็นายก็คงตายเพราะพร้อมกับการ ในระหว่างการปกป้องที่นี่นี่แหละ อือฮึ มันไม่มีเวลา หันหลังกลับไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เทพธิดาเอ๋ย อือฮะ เดี๋ยวก่อน ฮะ นายาอือฮึ So this is one of the gods you all talked about before, huh? Uh-huh. The being that are more powerful than human. อันนี้คือเทพเจ้าที่พวกนายเคยพูดไว้สินะ สิ่งมีชีวิตที่มีอำนาจเหนือกว่ามนุษย์ ยินดีที่ได้เจอนะครับ พระเจ้าเฮ้อ แม่หนูรอเวลานี้มาซะนานเลยเนี่ยI think I have learned all I need to know about humanity ฉันคิดว่าฉันได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับมนุษย์มาแล้วล่ะ เผลอเจอมาก อือหือ Now I think I will start studying God เอาจริงดิ สรุปก็คือน้องจะทิ้งเรา แล้วมาอยู่กับพระเจ้า โอ้ เออ นั่นแหละ มันน้องบอกว่าน้องเรียนรู้มามากพอแล้วเกี่ยวกับมนุษย์เนี่ย มันถึงเวลาที่น้องจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพระเจ้าแล้ว หมายความว่าไงฮิI took this form to better understand human and as long as I was in this form I was one of you yes สรุปก็คือน้องจะเปลี่ยนร่างเป็นร่างเทพเจ้าเหรอ หรือว่าน้องจะกลายเป็นศัตรูเราเลย ช่างมันอย่าเดาเลยกลับมาได้ดีกว่า ก็คือน้องอ่ะ ใช้ร่างเนี้ยเพื่อ เป็นพวกเดียวกับเราเพื่อ ศึกษาเกี่ยวกับมนุษย์ ถูกต้องไหม อะไร Never forget to read the fine print. As long as I was in this form. เออ อะไรอ่ะ ก็คือน้องพูดมาคล้ายๆแบบว่าประมาณว่าเฮ้ยน้องจะเปลี่ยนร่างแล้วกลายเป็นศัตรูกับเราเว้ยประมาณนั้น เออ ก็คือขอเพียงแค่น้องอยู่ในร่างนี้น้องก็จะเป็นพวกของเราใช่ไหมแสดงว่าถ้าเกิดน้องเปลี่ยนร่างเป็นร่างอื่น น้องก็จะเป็นศัตรูกับเราใช่ไหมเออพูดมาถึงตรงนี้ครับ ออกแลนด์สแลมก็ดึงก็ออกมาเองเลยครับ I shall grant you my power อะไรวะ ออกแลนด์สแลมบอกว่าฉันจะให้พลังของฉันกับเธออะไรอะ อะไรอะจะไม่จะจู่ถึงอยากจะให้พลังนายย่าล่ะ อะไรเนี่ย ไม่ดีแล้วอ้าว teleport เอ้ย น้องจะเขมือบมาโดกะเหรอ เธอเป็นใครล่ะเนี่ย หยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ทำอะไรอ่ะ I want to know what is it like to be a god ฉันแค่อยากรู้อะนะ ว่าเป็นยังไง ความรู้สึกมันจะเป็นยังไงที่จะได้เป็นพระเจ้า เอาละตอนนี้เราสองควรเป็นหนึ่ง ก็จะเขมือบมาโดกะเว้ย หยุดเลยนายย่า บ้าเอ้ยหยุด เรียบร้อย โอ้โห กำลังจะบอกว่างดงามแต่พอเจอหน้าปุ๊บ คือทุกสิ่งทุกอย่างงดงามมาโดยตลอดเลยนะจนกระทั่งเห็นหน้าครับพอแบบหน้านี่คืออะไรวะ โอ้โห เครียดเลย จะบอกว่าหล่อนดีไหมเนี่ยโอ้โห เอ้ยอะไรอะ บ้าจริงออกเลนสแลม นี่แก What? โอ้ ว อ๋อ ไอเนี่ยตอนนั้นได้ไงวะ พ่อเรียบร้อยมองเท่ง ไม่อยากเชื่อครับทำลายเรือเหาะในการเหวี่ยงเพียงครั้งเดียว ฮะ อะไรวะ ออกเลนโซเลมย้ายข้างเฉย ออกเลนโซเลมบอกว่าเอาละต่อไปตามนายแล้วเอลโดพร้อมนะ You descendants of the Thunder King who destroy my people, you so call those who stand against the darkness. แกเอลโดลูกหลานของ Thunder King กษัตริย์สายฟ้าใช่ไหม ผู้ที่ทำลายผู้พ้องของฉัน ผู้ที่ถูกเรียกว่า ผู้ที่ยืนต่อต้านยืน หยัดต่อต้านความมืดก็สรุปก็คือฮีโร่แห่งแสง เอาเลนโซเลมไอ้บ้าเอ้ยนายย่า หยุดเดี๋ยวนี้นะ I am Mimic อ้าว Time and space are now under my control เรียบร้อยฉันคือมิมิกครับ ตอนนี้เวลาและมิติอยู่ภายใต้การควบคุมของฉันแล้ว You humans are powerless against me แกมนุษย์ไม่มีทางสู้ฉันได้ เออ อ้าว อะไรวะน่ะ คือมัน off proportion ไปนิดนึงนะ คือเมื่อกี้เหวี่ยงทีเดียวเรือพังเลยนะ แต่นี่คือเหวี่ยงใส่เราเราแค่ล้ม เข่าทรุดบ้าบ้ามาก Both of you can เฮ้ย พวกแกสองคนทำอย่างนี้ไม่ได้ด้วย โอ้โห เฮ้อ โอ้โห What can we เอาไงดีเอลโด I don't think we will to take many more ครับผม รับไม่รับอีกต่อไปไม่ไหวแล้วด้วย โอ้โห If she able to fully merge with Goddess of Time ครับผมก็คือตอนนี้ก็ยังไม่เป็นหนึ่งอันหนึ่งอันเดียวกันเทียนะ ถ้าเกิดเธอรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเทพธิดาแห่งกาลเวลาได้แล้วก็ Bend space time completely in her will สรุปก็คือถ้าเกิดเธอ redundant มากขอบใจมากเลยนะ ก็คือถ้าเกิดนายากลายเป็นเทพธิดาแห่งการ เอ้ยหลอมรวมกับเทพธิดาแห่งกาลเวลาได้ เธอก็จะควบคุมกาลเวลาได้ กาลเวลาและมิติได้อย่างใจนึก ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วหรือเปล่า เทพธิดาแห่งกาลเวลาก็ทำอย่างนั้นได้อยู่แล้ว And we will never see มาโดจริงเหรอ ถ้าเกิด มาโดกากับเอเดนโดนเขมือบไปเนี่ย เราจะไม่เจอมาโดกากับเอเดนอีกตลอดไปนะ ต้องหยุดเธอ ขอบใจนะ ไม่ต้องบอกก็ได้ The sword of God of gold เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ God หรอก gold เหรอเนี่ย energy reading are increased in the infinite อ๋อจริงเหรอ ก็คือดาบทองนะครับ พลังของดาบทองนี่แบบว่า เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลอย่างรวดเร็วมาก อ่าฮะ It is were to unleash that energy, then all of the space time would be in a big big and in a big big อะไรวะ and I mean big trouble ขอบใจ ก็คือ ถ้าเกิดพลังนี้ถูกปลดปล่อยออกมาแล้วก็ ครับ เวลาและมิติเจอปัญหาใหญ่แน่นอนครับ อาจจะถึงการปาวสานระหว่างมิติและ multiverse นี่มัน end game ชัดๆ โอ้โห ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไร ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรสักอย่างเดี๋ยวนี้เลยแล้วก็ แต่ว่าเราทำไงอ่ะ เออ ก็จริงนะ เอ้ย แกทำอะไรไม่ได้หรอก ไม่มีทางหยุดพวกเราได้ ยอมแพ้ซะ เออ It is time you feel the pain of the internal curse source that fateful day. That fateful day. Fateful day นี่คือวันไหนวะเนี่ย ก็คือมันถึงเวลาที่แกจะได้รับความเจ็บปวดจากวันนั้นแล้ว วันไหนก็ไม่รู้ ฉันจะไม่ยอมแพ้ตอนนี้ ฉันต้องหาทางชนะให้ได้ คือ นั่นแหละ คือ ถ้าเกิดเราพ่ายแพ้เนี่ยมัน คือ เราจะสูญเสียมากเกินไปทำนองนั้น นี่ครับกำลังจะเวียงครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ เกิดบ้าอะไรขึ้น ทำไมพลังของฉันมาถึง ถูกดูดออกไป เฮ้ย เฮ้ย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 ไม่เข้าใจ เป็นไปไม่ได้ฟีเน่ แก หลอกฉัน สรุป ไม่ใช่ติต้องบอกว่าสารภาพ นึกคำไม่ออกเลยหยุดไปสักพักหนึ่ง ในที่สุดนายก็เข้าใจแล้วสินะอ๋อรู้ตัวจนได้เลยเนาะ แหม ใช้เวลานานเลยนะเนี่ย หมายความว่าไงเกิดอะไรขึ้น When I was resurrected back in the Sword Hall นี่คือเล่าเหตุการณ์เนาะว่า จริงๆแล้วเฟเน่ตายเนาะแล้วก็ได้รับพลัง ของออกเลนโซเลมมา โอ้ใช่คือแลกกันเนาะแลกกัน ก็คือฟีเน่ให้พลัง GO กับออกเลนโซเลมเพื่อแลกกับชีวิตใช่ไหม ก็คือ a piece of me นี่คืออะไรวะ ก็คือนั่นนะครับผม ตอนที่ฟีเน่ให้ GO ไปใช่ไหม ไม่ได้ให้แค่ GO ไงแต่ให้โซนหนึ่งของเธอไปด้วย ผมเลยบอกไอ้โซนหนึ่งของเธอคืออะไร I don't care if it meant to cut years of my life อ้าว คือไม่จำเป็นต้องแคร์แล้วเปล่า เพราะตอนนั้นตายแล้วนี่ ก็คือ ฟีเน่บอกว่า เธอไม่อันนี้เลย ไม่ลังเลที่จะให้ ส่วนหนึ่งของเธอไปเลย เพื่อ และการที่ให้ส่วนหนึ่งของเธอไปกับ GO เนี่ย มันจะทำให้ชีวิต longevity อายุขัยของเธอ ลดลงอย่างมาก เธอบอกว่าเธอไม่แคร์เลยว่ามันจะลดลงไปเท่าไหร่ แต่ผมบอกไปว่า น้องจะแคร์ไปเพื่ออะไรวะเพราะน้องตายตรงนั้นแล้วนี่ นี่น่าจะพอใจนะได้ชีวิตที่สองเนี่ย ทำไมเธอถึงทำอย่างนั้นล่ะฟีเน่ นี่เพ้อเจ้ออะไรกันอยู่เนี่ย เด็กนอก อืม ก็อย่างที่นายให้พลังของนายกับฉันนั่นแหละ อ่าฮะ เออก็คือแลกพลังกันแล้วนะอ่าฮะ I am not who I was before but now never neither are you โอเคฉันน่ะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว แล้วนายก็ไม่ใช่คนเดิมเหมือนกัน ก็คือทุกคนเปลี่ยนเนาะเออฮะอ่าฮะ Not a bad idea อ่าฮะเอ้ย not a bad deal if I do say so myself อ่าฮะ เป็นไงแล้วมันไม่ใช่การแลกเปลี่ยนที่แย่เลยใช่ไหมล่ะ เฮ้ย เฮ้ย อ้าวหาย ขอโทษนะเอลโดราโด It was something I had to do มันเป็นสิ่งที่ฉันต้องทำ ทำอะไรอ่ะ เออ ไม่จำเป็นต้องขอโทษฟีนี่ In fact I should ฉันควรที่จะเป็นคนขอบใจซะมากกว่า อือฮึ นายย่า เธอต้องหยุดเรื่องนี้เดี๋ยวนี้ เธอเป็นเพื่อนของเรา เพราะฉะนั้นกลับมาซะ อืม You may have taken my all power but I am afraid I am no longer needed อ่ะถึงแม้นายพวกนายจะเอาพลังของออคไปจากฉัน แต่ดูเหมือนว่าฉันไม่จำเป็นต้องการมัน เอ้ยฉันไม่ต้องการมันอีกต่อไปแล้ว อือหือ จะบอกว่าหน้าสวยไหม คือ ผมบอกเลยว่าหล่อนมากกว่านะเนี่ยสำหรับผมเนี่ย แต่นอกนั้นนอกจากหน้าแล้วคือทุกอย่างเท่หมดเลยนะ อืม มือนี่ก็หล่อนใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย เออ เอาเป็นว่าหน้ากับมือแล้วกันนะ แล้วผมพูดอะไรเนี่ยกลับมานี่เลย Now you will see how powerless you stupid human truly are ครับผมก็นั่นแหละ น้องก็จะทำให้เราเห็นครับว่ามนุษย์อ่ะอ่อนแอขนาดไหน ว้าวเสียงเพลงมาเลย มือขยับนิดเดียวเสียงเพลงเลย โอ้กลับมานี่เลย You are standing before God now kneel อ่ะพวกนายน่ะ ยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้า เพราะฉะนั้นอ่ะคุกเข่าซะ เพอเจอร์ Mimic สินะ อ่าฮะ ถ้าเกิดอยากสู้แล้วก็ได้เลย แล้วจะจัดการนายเอง เอ้ยเธอเอง แล้วก็เอามาโดกะกับเอเดนกลับมา นี่ อ่าฮะ Human are powerless. It's time I show you just how power อ่าฮะ we really are อ่าฮะ how powerful we really are ก็ครับ อือหือ นานกว่าที่คิดไว้ครับ คือบอกเลยว่าผมมีแผนต่อจากนี้นะ ไม่คิดว่ามันจะนานขนาดนี้ครับ เพราะฉะนั้นคือไว้ค่อยกลับมาในคลิปหน้าแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาบวกกับ Mimic เทพเจ้าแห่งกาลเวลากัน เทพธิดาสิ โอ้โห เทพเจ้าอะไร นั่นแหละกลับมานี่ แล้วค่อยกลับมาเจอกันใหม่ครับผม สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับ